สวัสดีค่ะ อยู่กับแก้วแล้วนะกับช่องครัวแก้วตาพาแซ่บ Channel นะคะ พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับคุณแม่สองคนนะคะแฝดสยองสองแม่ลูกนะคะ
คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ
คุณพ่อไปไปไปอ่าทำธุรกิจอ่าอันใหญ่หลวงนะคะ นั่นก็คือธุรกิจตกเบ็ดนะคะ พี่น้องแล้วมักตกเบ็ดพี่น้องเอ้ยจักใดบ่ได้ขอยไปอย่างเดียวนะคะ มื้อนั้นไปแม่กับลูกเลิกงานมา หาพ่อบ่เห็น พากันโจรหาโทรหากับบ่รับพี่น้อง เออ พอเสียว่าสั่นกะมื้อนี้วันนี้ก็อยู่กับคุณแม่สองคนนะคะ เข้าครัวอีกแล้วนะคะ กับคุณแม่มื้อนี้จะเสนอเมนูอีหยัง
จะท้ายของมันหกไหลเลยนะ
อะไรนะ พี่น้องอั่นคุณแม่ย่านตาห้องหกเนาะเฮาก็
เสื้อผ้าบ่ซัก
<laughs> จักสิเมียนมาจังใดแหมแบบว่าอั่นห้องมันก็น้อยๆบ่ได้ใหญ่นะคะ พี่น้องก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
เข้าใจแม่
ของก็หลายหลายเพราะว่าแม่อยู่นี่มาประมาณยี่สิบกว่าปีได้นะคะ พี่น้อง บ่แม่นแต่พร้อมแกเกิดบ่จัก
ห้องบุกเบิก
<laughs> แม่นบ่
วันเกิดเที่ย
ก่อนแก้วเกิดอีกเจ
แก้วยังบ่เกิดอยู่ แก้ววันเกิดอยู่
พี่น้องเราอยู่ตั้งแต่แก้วบ่ทันได้เกิด คือเอาว่าตอนนี้แก้วอายุยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าแล้วนะคะ <laughs> ว่านสมบัติสิหลายส่ำใดนะคะ
อยู่เดือนสิงหา
พี่น้อง
คนเมื่อบ้านมั่งก็มี
กะ ที่เฮาบ่ได้ย้ายก็ญ้อนว่าอยู่นี่มันลึงมันคุ้นมันเคยแล้วนะคะ พี่น้องมันสำบายใจมันปลอดภัยแม่มันรู้สึกปลอดภัย
ปลอดภัยไปว่า
ถามว่าย้ายไปอยู่ห้องใหญ่ๆได้บ่ก็ได้ แต่ว่ามันบ่สำบายใจเฮาแหมพี่น้องเฮาก็ย้านแบบแนวเฮาก็บ่ได้อยู่ห้องเนาะพ่อกับแม่ก็ไปเฮ็ดงานตลอดจังซี้นะแบบก็อยู่นี่มันก็บ่มีโจรบ่มีขโมยอิหยังนะคะ พี่น้องอยู่มานี่สิสามสิบปีแล้วบ่คือแม่นบ่แม่
แม่นแม่น
ประมาณนั้นแหละพี่น้องก็เลยแบบอยู่นี่เอออยู่นี่ไปนี่ละ
อยู่พศสองพันสามสิบ
อนาคตนะคะ ถ้าเกี่ยวรวยอาจจะไปซื้อบ้านแน่นเด้ <laughs> ฝันไว้ตัวน้อเฮาต้องมีเป้าหมายเด้แม่
ฝัน
นะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็จะเข้าครัวเฮาก็จะมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้
บ่คิดดอกฝัน
ได้อะไรกินนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมเครื่องเคียงเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราจะเสนอเมนู ยำไข่ยามานะคะ แม่กำลังสิตำเครื่องนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าเฮาใส่อีหยังแน่นะคะ พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูของเราวันนี้ก็คือยำไข่เยี่ยวม้าหรือยำผักกระแน่ <laughs> หาไข่เยี่ยวม้าบ่เห็นแล้วก็ จะเป็น
โอ้ยต้ม
ผัดผักบุ้งนะคะนี่ไง
ต้มต้มเดี๋ยวต้ม
กสิขออภัยด้วยพี่น้องพ่อบ้านเขายังบ่ทันได้มีขาตั้งกล้องนะคะ มีไผที่สนับสนุนแน่บ่น้อ <laughs> ก็จะได้ถือเอานะคะ เดี๋ยว ก็สิไปกินกันนะพี่น้องว่า จะอร่อยอร่อยแค่ไหนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวแก้วขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวกันนะคะ
แล้วแล้วพี่น้องมากินกันเลยนะคะ
ยังไม่เข้าเต้า
บัวบอ
ป้าไม่กระตักเมื่อไหร่
เอาอยู่ <laughs> แย่งเขากันเกียงเขามาตักมา เหลืออยู่สองสาวแฝดสยองสองแม่ลูก <laughs> ไม่จะพูดว่าหนาคือกัน
ขอไป
พอแล้ว กินข้าวกันเลย
เพราะมาอยู่ ไอ้เจ็บ
อ๋อจืดเลย
โอ้ยอยู่ในตู้ สวดเบิ่งกันนัวละ
อืม แต่ว่ามันจิ้มแบบมันแซ่บ
นี่มัน
ไข่เยี่ยวม้า
แซ่บไหม
อืม
ผัดผักบุ้งจ้า
นัว ไข่มันนัวแบบไหม
นี่แหละนัว บอก เป็นนัวเลย
อืม
อืมพักก่อน
ผักกระมังหนึ่ง
<laughs>
โควิดพี่น้องเอ้ยไปใส่กันบ่ได้
เฮ็ดกินในอยู่บ้านนี่แหละอยู่ห้องน่ะ แผนมีทางไปหลาย
อยากไปเที่ยวอยู่นะ แต่ โควิดพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเที่ยวอยู่ แต่ว่ารอก่อนเนาะค่ะ
อืมอืม
อร่อย เด็กสายยาทำแม่แฝดสยองสองแม่ลูก
อ่า มีน้ำหอมคอพอดี
กินแบบ ห่อผัก อืม
อืม แล้ว
อ๋อใบนั้นหายไปแล้ว
กินมั้งมึง แม่ก็บ่เคยกิน มันแบบเนาะ
ไม่เหมือนกัน
แต่น้ำต้นใหญ่ ไม่พอไปอยู่ กินข้าวสองคน
พอไป ตกปลา
ตกเบ็ด
ได้มาบ่บูปลาก็ได้
บ่เป็นหยัง
เพิ่นว่าสิไปหาปลามากินแปะซะพี่น้อง อืม
อ้าวแต่น้ำคือบ่หลาย เนาะ
อืม หายไปพี่เลยใช่ไหม
อืม
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็จนบ่ปากบ่เว้าล่ะพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้เตือนห้ามดูกลางดึก
นี่มันหิว <laughs>
ผู้ใดเบิ่งกลางดึกอาจสิเป็นปัญหาได้ เพราะว่าหิวนำ โอ้โอ้
โอ้
อืม ปากแน่
โอ้ย ข้ากินข้าหิว
สองสาว หิวจัด กลัวสิได้กินดิ
กินกันสวย อืม
เราต้องกินแบบนี้
อืม เสียดายลืมกับปุ่น
น่ะบอใจ
อืม เนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อะไร
เอาละ ไข่มันน้อยแล้วเนาะ
เอายังมานวล
เมียหลังใจกันไป
มันยังเนาะ
หาลางคนก็บ่กินไข่ยามานะ
บอกเขาเดี๋ยวว่ามากินมัน
มันเหม็น ก็เดี๋ยวว่ามันเหม็น
อืมไม่เหิน
ผัดกะเพราแซ่บ
อืม
ทอดกรอบๆแล้วกัน
อืม อืม อืม
อร่อยเลิศ
เป็นฝีมือเรา
มันปลอดภัยโควิด ว่า เราทำเอง อันนี้พักอย่างนี้พี่น้อง ประเภทคือผักกาดนี่แหละ ฮะ
และไม่ได้แซ่บ อืม น่าแซ่บนะ
อืม
หอม
อืม หมูกับตอนนี้ไง
อืม
แม่กินแบบนี้
อืม
พี่น้อง
ทำจิ้มแซ่บ
กินใจ อันนี้ หมูคุโรบุตะ แล้วก็ ดูนะคะ
อืม
อืม อืม
อืม เอาชอบไปเที่ยง เวลาเดียวเลยค่ะพี่น้องนะ
มีกลุ่มครับ
มันหยุดก็สิประมาณนี้แหละ กินข้าวบ่ค่อย อันนี้เวลาเป็นได
ตื่นน้ำไหนกินน้ำนั่น นี่
อืม อืม
ใส่มันลงไป โอ้ยย่อยย่อย
อืม ปรุงอ่ะ
ต้มอยู่ อืม เอาละ
เอาจ้ะนาทีหนึ่งเหรอ
ลากันพี่น้อง
สิบเอ็ด ไปกินต่อกันพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิหิวน้ำ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง เอาคือว่า
นะว่า
ช่อง
ช่อง
ครัวแก้วตาพาแซ่บ Channel
ครัวแก้วตาพาแซบด้วยนะจ้าแซ่บแน ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะ